สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆในคณะนะคะ ว่าอาเซียนคืออะไรค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเจอเป้าหมายของเรานะคะ คนแรกนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อาเซียนคืออะไรคะ
ค่ะอาเซียนก็คือ 10 ประเทศมารวมกลุ่มกัน โดยการพัฒนาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ให้เหมือนกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ อาเซียนคืออะไรคะ
อาเซียนก็คือการรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนในบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ10ประเทศแล้วก็บวกมาอีก3ประเทศคือเกาหลีจีนญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมาสัมภาษณ์คนต่อไปเลยนะคะโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ อาเซียนคืออะไรคะ
อ๋อก็เท่าที่ทราบจากสื่อต่างๆนะคะ ทั้งในส่วนของวิทยุเองหรือว่าโทรทัศน์แล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์นะคะ รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียด้วยเนี่ยอาเซียนก็คือเป็นในส่วนของการรวมกลุ่มของสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะซึ่งโดยหลักตอนนี้นะคะก็จะมีอยู่ 10 ประเทศ แล้วก็มีติมอร์เลสเตอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่อยู่ระหว่างการยืนยันเข้าร่วมเป็นสมาชิกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อาเซียน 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 อะไรอะไรก็อาเซียน ถ้าคุณนึกถึงอาเซียน คุณนึกถึงอะไร การเมือง เศรษฐกิจ การศึกษา ซีเกม ความร่วมมือระหว่างประเทศ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปค้นหาคำตอบของคำว่าอาเซียน ตามเรามาเลยครับ
เพื่อนๆน้องๆรู้กันหรือเปล่าคะว่าวัตถุประสงค์หลักของอาเซียนคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย
อาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นองค์กรระดับประเทศ ระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เริ่มแรก เพื่อสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนำมาซึ่งเสถียรภาพทางการเมือง และความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม แต่มีการค้าระหว่างประเทศในโลกที่มีแนวโน้มกีดกันการค้ารุนแรงขึ้น ทำให้อาเซียนได้หันมามุ่งเน้นกระชับการค้าและเศรษฐกิจมากขึ้น วัตถุประสงค์หลักที่กำหนดไว้ในปฏิญญาอาเซียน มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. ส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการบริหาร 2. ส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงส่วนภูมิภาค 3. เสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ พัฒนาการทางวัฒนธรรมในภูมิภาค 4. ส่งเสริมให้ประชาชนในอาเซียนมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี 5. ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปของการฝึกอบรมและการวิจัย และส่งเสริมการศึกษาด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 6. เพิ่มประสิทธิภาพของการเกษตรและอุตสาหกรรม การขยายการค้า ตลอดจนการปรับปรุงการขนส่งและการคมนาคมอีกด้วย 7. เสริมสร้างความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอกองค์การ ความร่วมมือแห่งภูมิภาคอื่นๆ และองค์การระหว่างประเทศ 3 เสาหลักของอาเซียน ได้แก่ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมความมั่นคงอาเซียน และประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน
ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าการก่อตั้งประชาคมอาเซียนมีความเป็นมาอย่างไร
อาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 โดยมีสมาชิกก่อตั้ง 5 ประเทศ ได้แก่ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ในเวลาต่อมาได้มีประเทศต่างๆ เป็นสมาชิกเพิ่มเติม ได้แก่ บรูไนดารุสซาลาม เป็นสมาชิกเมื่อ 8 มกราคม 2527 เวียดนาม เป็นสมาชิกเมื่อ 28 กรกฎาคม 2538 ลาวและพม่า เป็นสมาชิกเมื่อ 23 กรกฎาคม 2540 และกัมพูชา เป็นสมาชิกเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2542 ตามลำดับ จากการรับกัมพูชาเป็นสมาชิกทำให้อาเซียนมีสมาชิกครบทั้ง 10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สัญลักษณ์อาเซียนหมายถึงอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ
สัญลักษณ์อาเซียน ประกอบด้วย พื้นวงกลมสีน้ำเงิน สีขาว และสีแดง รูปรวงข้าวสีเหลือง 10 ต้นมัดรวมกันไว้ นั่นหมายถึงประเทศสมาชิกรวมกันเพื่อมิตรภาพ เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งแสดงถึงความเป็นเอกภาพ มีตัวอักษรอาเซียนสีน้ำเงินอยู่ใต้รวงข้าว แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกัน เพื่อความมั่นคง เอกภาพ เสรีภาพ และความก้าวหน้าของอาเซียน สีน้ำเงิน หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดง หมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ และสีเหลือง หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง คำขวัญอาเซียน มีอยู่ว่า หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคม
เรามาดูกันนะครับว่าอาเซียน 10 ประเทศนะครับ มีข้อมูลสังเขปอะไรบ้างนะครับ มารับชมรับฟังได้เลยนะครับ
Selamat datang ประเทศบรูไนดารุสซาลาม เมืองหลวง บันดาเสรีเบกาวัน พื้นที่ 5,770 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ อิสลาม ภาษาที่ใช้ ภาษามาเลย์ การปกครอง ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ สวสเดย ประเทศกัมพูชา เมืองหลวง กรุงพนมเปญ พื้นที่ 181,035 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ พุทธ นิกายเถรวาท ภาษาที่ใช้ ภาษาเขมร การปกครอง ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา Selamat datang ประเทศอินโดนีเซีย เมืองหลวง จาการ์ตา พื้นที่ 1,904,569 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ อิสลาม ภาษาที่ใช้ ภาษาอินโดนีเซีย การปกครอง ประชาธิปไตย สบายดี ประเทศลาว เมืองหลวง นครเวียงจันทน์ พื้นที่ 236,800 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ พุทธ ภาษาที่ใช้ ภาษาลาว การปกครอง สังคมนิยมคอมมิวนิสต์ Selamat datang ประเทศมาเลเซีย เมืองหลวง กรุงกัวลาลัมเปอร์ พื้นที่ 236,800 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ อิสลาม ภาษาที่ใช้ ภาษามาเลย์ การปกครอง ประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา มิงกะลาบา ประเทศเมียนมาหรือพม่า เมืองหลวง เนปิดอว์ พื้นที่ 676,577 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ พุทธ ภาษาที่ใช้ ภาษาพม่า การปกครอง เผด็จการทางทหาร กูมัสตา ประเทศฟิลิปปินส์ เมืองหลวง กรุงมะนิลา พื้นที่ 300,000 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ คริสต์โรมันคาทอลิก ภาษาที่ใช้ ภาษาฟิลิปปิโน การปกครอง ประชาธิปไตย นีฮาว ประเทศสิงคโปร์ เมืองหลวง สิงคโปร์ พื้นที่ 697 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ พุทธ ภาษาที่ใช้ ภาษามาเลย์ การปกครอง ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ซินจาว ประเทศเวียดนาม เมืองหลวง กรุงฮานอย พื้นที่ 331,689 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ พุทธนิกายมหายาน ภาษาที่ใช้ ภาษาเวียดนาม การปกครอง สังคมนิยม สวัสดี ประเทศไทย เมืองหลวง กรุงเทพมหานคร พื้นที่ 513,120 ตารางกิโลเมตร ศาสนาประจำชาติ พุทธนิกายเถรวาท ภาษาที่ใช้ ภาษาไทย การปกครอง ประชาธิปไตย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่สำนักงานสาขาสังคมศึกษาค่ะ
ครับและในวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ดรคำเกิงโหทองนะครับอาจารย์ประจำวิชาอาเซียนศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์กับการเปลี่ยนแปลงประชาคมอาเซียนกับการศึกษาไทยครับตามพวกเราสองคนมาเลยคร
ไปกันเลย
ับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์คำเกิงบัวทองอาจารย์ประจำวิชาอาเซียนศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ในวันนี้เราจะมาทำการสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างไรนะครับโดยในประเด็นแรกนะครับเราจะสัมภาษณ์อาจารย์ในหัวข้อที่ว่าเมื่อมีการเปิดอาเซียนจะมีผลกระทบต่อการศึกษาไทยอย่างไร
ก่อนอื่นที่พวกเราต้องเข้าใจซะก่อนว่าการที่จะเปิดเป็นประชาคมอาเซียนของเรา ประชาคมอาเซียนเราจะเกิดขึ้นในวันที่ 1 1 มกราคม 2016 มี1 ปีกว่าๆที่น่าเหลืออีกปีกว่าๆเนี่ยนะครับหรือวันที่ 31 ธันวาคม 2015 ถามก็คือว่าการเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยมันมี เขาเรียกอะไรฮะที่เป็นประชาคมหลักๆอยู่3ด้านเรื่องแรกคือด้านเศรษฐกิจและสังคมเศรษฐกิจอันที่2คือสังคมและวัฒนธรรมด้านที่3คือด้านความมั่นคง มันจะมีผลกระทบ กับนักศึกษาไทยมากน้อยขนาดไหนผมอาจารย์คิดว่ามันมีผลกระทบอย่างน้อยใน3ด้านด้วยกันอันแรกเลยนะก็คือว่า อันหนึ่งนะ เรื่องการศึกษาเนี่ย เมื่อเปิดประชาคมอาเซียนขึ้นมาเนี่ย ประเด็นแรกที่กระทบนักศึกษาเลยโดยตรงก็คือว่านักศึกษาเราเนี่ยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยภาษาเราสู้เขาไม่ได้ภาษานะเฉพาะตัวภาษาอย่างเดียวนะฮะ นักศึกษาไทยคนไทยเนี่ยไม่ใช้ภาษา อังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางของอาเซียนทุกทั่วโลกทั่วประเทศทั่วอาเซียนเขาใช้กันแต่นักศึกษาไทยเรายังใช้ภาษาอังกฤษได้น้อยนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยอันนี้เป็น ต้องเกิดผลกระทบกับเราแน่งั้นทุกคนจะต้อง เตรียมตัวเรื่องนี้อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องที่สองที่ ก็คือแรงงาน แรงงานฝีมือที่เราเรียกว่าแรงงานวิชาชีพ7วิชาชีพจะเข้ามาไทย เช่น ช่างสำรวจบัญชีเห็นไหมฮะ ช่างสำรวจบัญชีทันตแพทย์วิศวกรรมเภสัช นะครับ พยาบาลเข้ามาง่ายขึ้นนะครับ อันที่สองเนี่ย อาชีพที่ไม่เปิดแต่ว่ามีความต้องการของ สังคมไทยคือครูภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะครูก็ที่เป็นชาวต่างชาติก็จะเข้ามามากขึ้น ใช่ไหม นะครับนี่คือผลกระทบ โดยตรงกับพวกเราอันที่สามเนี่ยผลกระทบโดยตรงข้อที่สามก็คือว่า เมื่อมีการเคลื่อนย้ายเมื่อเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยการเคลื่อนย้ายมันจะเป็นไปโดยเสรี มากขึ้นแปลว่า ทุกคนในอาเซียนเนี่ยสามารถเดินทางได้เพราะว่าเป้าหมายจริงๆเนี่ยอาเซียนต้องการให้คนในอาเซียนเนี่ยเคลื่อนไหวเดินทาง ง่ายขึ้นเนี่ยคนก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคนก็จะหลั่งไหลเข้ามา การ บริโภค ใช่ไหมฮะการซื้อการใช้จ่าย เงิน เหล่านี้มันก็จะเกิดก็จะตามเข้ามาด้วย อาเซียนจะกลายเป็นอาเซียนที่วัด อาเซียนที่วัดก็คือหมายความว่าทุกคนก็จะเคลื่อนย้ายไปหาสู่กันง่ายแล้วก็สังคมก็จะเป็นสังคมอาเซียนที่วัด ซึ่งมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งทั้งสามประเด็นเนี่ยอาจารย์คิดว่า เป็นสาระสำคัญมากโดยเฉพาะประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือเรื่อง ความเป็นอาเซียนที่วัด โลกเราเคยบอกโลก globalization ต่อไปเราก็จะเห็นอาเซียน sation
การสัมภาษณ์ในประเด็นที่2นะครับเราจะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ในหัวข้อที่ว่าเราจะปรับตัวยังไงให้เข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้ครับ
เรื่องของอาเซียนเนี่ยนะเราต้องดูว่าคนของอาเซียนในอนาคตเป็นยังไง อาเซียนมีการวางแผนพัฒนาคนของอาเซียนให้เป็นคนที่ มีเป้าหมายอยู่นะครับอันแรกเลยคือเขาบอกว่าคนอาเซียนต้องเป็นคนเป็นมืออาชีพ เป็นมืออาชีพ คือหมายความว่าทำยังไงต้องทำให้ดีที่สุดมืออาชีพมีอาชีพว่าคิดเองทำเองคิดเองออกแบบเองนำเสนอเองได้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีได้เป็นมืออาชีพ มีความเป็นเลิศ ความเป็นเลิศแปลว่าอะไรเป็นเลิศก็คือหมายว่าเราทำอะไรเราก็ดีที่ทำให้ดีที่สุดในสิ่งนั้นมีความเป็นเลิศคือเลิศในตัวตัวเองใช้ศักยภาพของทุกคนเป็นที่สามก็บอกว่าคนอาเซียนในอนาคตจะต้องเป็น multiple function ก็คือ multiple คือทำได้หลาย ๆ อย่างมีอาชีพ หนึ่งถึงแม้เราจะเรียนสมมติเราเรียนเราเป็นครูแต่เราสามารถทำอาชีพอื่นได้ด้วย คุณลักษณะคนอาเซียน3ข้อเนี่ย ก็ต้องถามแต่ว่าทั้ง3ข้อสิ่งหนึ่งที่ถ้า3ข้อนี้คืออะไรมันคือการมีวินัย ใช่ไหมฮะ
ใช่
ต้องเป็นคนมีวินัย อันที่หนึ่งเนี่ยต้องมีวินัยอันที่สองเนี่ย ผลกระทบกับนักศึกษาเราแน่ๆเลยก็คือถ้าเราไม่สามารถใช้ภาษาได้ คือภาษาตัวเองก็ไม่แข็งแรงภาษาที่สองคือภาษา อาเซียน ภาษาเพื่อนบ้าน ใช่ไหมครับ คนอาเซียนต้องใช้ภาษาได้สาม คือภาษาถิ่นท้องถิ่นของตัวเองภาษาไทยภาษากลางคือภาษาอังกฤษและภาษาที่สามภาษาเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะ ถ้าเราจะเป็นคนอาเซียนได้ในสามประเด็นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตั้งแต่วันนี้ไปนักศึกษาทุกคนหรือ เยาวชนคนหนุ่มสาวในประเทศไทยเนี่ยจะต้องเตรียมตัวว่าด้วยเรื่องของการเป็นคนที่เรียกว่าอะไรครับมีวินัย แล้วก็เพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่เป้าหมาย3ประการก็คือ1เป็นคนที่เป็นคนมืออาชีพ2เนี่ยคือมีความเป็นเลิศและ3ก็คือสามารถทำงานได้หลายๆอย่างนะครับอาจารย์คิดว่าผลกระทบต่อพวกเราแน่นอนถ้าเราไม่คือผลกระทบทางด้านบวกถ้าเราเก่ง ภาษาเราก็จะกระทบด้านบวกคือเราได้โอกาสเรามากขึ้นแต่ถ้าเรา ไม่ได้มันก็จะกระทบด้านลบคือแปลว่าเราก็แคบลงไปทันทีเห็นไหมสองด้านโอเคเนาะก็มีถ้าอาจารย์มีความเห็นเท่านี้ครับ
ในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ดร.จำสุทองเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ โอเค
ครับสำหรับในปี 2558 นี้นะครับ จะมีการเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ และเราบุคคลหนึ่งในสมาชิกประชาคมอาเซียน เราจะเตรียมตัวอย่างไรให้เข้ากับอาเซียนนะครับ ก็คือ1นะครับ การเป็นมืออาชีพ การมีเป็นมืออาชีพก็คือเราทำอะไรเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ 2ความเป็นเลิศ ความเป็นเลิศในที่นี้ก็คือความเป็นเลิศในเรื่องที่เราถนัดนะครับ 3. การเป็นบุคคล multiple function หมายถึงการเป็นบุคคลที่สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตในสังคมอาเซียนได้อย่างมีความสุขครับ
ครับและอย่างแรกประการแรกที่สำคัญนะครับ คือในด้านการใช้ภาษานะครับ ซึ่งในปี 2558 ที่จะถึงนี้นะครับ ในการใช้ภาษานั้นหรือภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีส่วนที่สำคัญอย่างมากนะครับ ในการดำรงชีวิตของเรา เพราะว่าเมื่อเปิดประชาคมนะครับ ภาษาสื่อกลางทั้ง 10 ประเทศก็จะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ในการสื่อสารทั้งในทางราชการนะครับ และในการพบปะกับผู้คนต่างชาติที่จะเข้ามาในประเทศไทยด้วยครับ
ครับ แล้วคุณพร้อมหรือยังสำหรับประชาคมอาเซียนในปี 2558 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกัน ขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน